เว็บ AURORA แพลตฟอร์มสร้างรายได้ถูกกฎหมายสำหรับผู้สมัครใหม่นะครับ ก็จะแจกเครดิตฟรีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เว็บนี้นะครับก็เปิดตัวมาได้ประมาณ สิบ กว่าวันแล้วนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีใบรับรองอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินนะครับ ผมก็ถอนเงินสะสมทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เข้าบัญชีทุกยอดเลยนะครับ ถอนเงินเข้าไวมากๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ สำหรับวิธีการลงทุนของเว็บนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆนะครับ เลือกลงทุนได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ลงทุนขั้นต่ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำถึงวิธีการสมัครก่อนนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกลิงก์สมัครได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเบราว์เซอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกเข้าไปที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ กรอกรหัสเชิญตามนี้เลยนะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องรหัสเชิญนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆใส่ที่ช่องแรกนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ สร้างรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยากนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดรับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ ทางระบบเขานะครับ จะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เพื่อนๆนะครับ ได้กรอกเอาไว้ข้างบนนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ได้รับรหัส โอ ที พี แล้วนะครับ ก็นำมาวางไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ สมัครเข้ามาแล้วนะครับ กดดูยอดเงินของตัวเองได้เลยนะครับ ทางระบบเขานะครับ ก็จะแจกเครดิตฟรีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับ ถอนขั้นต่ำของเว็บนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สายฟรีสามารถเช็คอินได้วันละ ห้า บาทนะครับ เมื่อครบ หนึ่งร้อย นะครับ ก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ โอเค สำหรับสายลงทุนนะครับ ให้เรานะครับ คลิกเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ตรงกลางได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างกองทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ เชียงใหม่ประเทศไทย หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ยอดเงินในการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับเพื่อนๆ ผลกำไรที่เรานะครับจะได้รับต่อวันนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลกำไรนะครับ เราจะได้รับทุกๆวันเลยนะครับ จนกว่าจะครบ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ หนึ่งจุดหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่ากับวันละ สิบหก บาทนะครับ เราจะได้รับวันละ สิบหก บาทไปจนกว่าจะครบ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเรานะครับ ลงทุนกองทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราดูกองทุนต่อไปนะครับ อ่า อย่างเช่นกองทุน อ่า ด้านล่างตัวนี้หมดแล้วนะครับ มีคนซื้อหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นกองทุน หนึ่งหมื่น บาทตัวนี้นะครับ เราจะได้รับผลกำไรต่อวันก็คือ หนึ่ง จุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ เท่ากับว่าเราลงทุนตัวนี้นะครับ เราจะได้ถอนทุกๆวันเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เราจะได้รับทุกๆวันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใกล้ที่จะคืนทุนแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ผมถอนทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหก บาทแล้วนะครับ ก็ใกล้ที่จะคืนทุนแล้วนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ให้เช็คอินทุกๆวันนะครับ แล้วก็แนะนำให้เชิญเพื่อนนะครับ คลิกเข้ามาที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าสร้างทีมตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆคนอื่นเขานะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเชิญนี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการลงทุนนะครับ แล้วก็ถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถอนยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ